สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้จะพูดถึงอีดักดำหน่อยนะคะ ดักดำอ่ะ ดีใจมากเลยอ่ะ เห็นลุงพูดถึงหน่อย ชวนมาทำบุญหน่อยอ่ะ ดีใจมากขนาดนั้นเลยเหรอดักดำนะ ถามว่า เอ๊ะทำไมลุงเขาถึงได้ชวนมึงมาทำบุญด้วย เพราะพวกมึงไปกระแซะเขาก่อนไง ไปกระแซะลุงก่อน เขาทำบุญทำทานนะเว้ย แค่เปิดรับ บริจาค เงินเพื่อพี่จะไปทำบุญทำทาน ใครอยากร่วมด้วย ไม่ได้โอนมาที่ลุงนี่เขาโอนไปที่วัด แล้วไงอะ ฮะ แล้วไง ถามหน่อยสิ พวกมึงทำได้ แต่ชัยพลทำไม่ได้ ว่างั้นนะ ไอ้เงิบเป็นไง ไอ้เงิบมันก็เปิดรับบริจาคอยู่นี่ เงียบกิ๊บ นะ เทียนเล่มมาสองพัน นะ อีดากดำ นะ พอลุงแหม ไม่รู้หรอว่าลุงอะพูดประชดประชันมึงอะ คนเคยทำบุญด้วยกันเนี่ย เขาก็อยากจะชวนมึงมาทำบุญด้วยไง ในเมื่อมึงแบบกระแสะเขาแล้วไง กระแสะเขาว่า ทำบุญ ทุนของ เอฟ ซี ไม่ได้ใช้ทุนของตัวเอง ลุงก็เลยอยากจะชวนมึงเนี่ยไปทำบุญด้วย ชาติหน้าฉันใดอ่ะ จะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเลย ได้ยินไหม อีดากดำ นะ โอ้โห ดีใจจัด นะ และก็ไอ้พวกสมุนของมึงอะนะ ไอ้พวกเหี้ยน่ะ ที่พิมพ์อยู่ใต้ล่างมึงเนี่ย นะ เวลาด่าลุงพลเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่มึงตายอ่ะ กูถามหน่อย เออ เวลาพิมพ์อะไรอ่ะ ดูตัวเองก่อน นะ มึงจะมาตบเขาก็มาสิ ไอ้พวกเหี้ย นะ พวกมึงน่ะมันพวกเกาะ ไม่ว่าลุงจะทำอะไรก็เกาะแดกกับเขา นะ ทุกอย่าง เอฟ ซี นะ ลุงแค่แบบว่า เออ เห็นมึงอ่ะไปนั่งด่าเขาในไลฟ์ นะ ไปนั่งกระแสะกระแนะกระแหน่เขาเรื่องทำบุญทำทาน ตัวมึงก็หัดทำมั่งนะ หรือว่าพวกมึงอ่ะ ชอบไปทำกัน อ่า หลังไมค์ ไปเปิดรับบริจาคหลังไมค์ เอาตรงๆ พวกกูเนี่ยไม่เคยไปยุ่งเลยกับพวกมึงเนี่ย ไม่ว่าจะแดก เปิดรับบริจาคแล้วเอาเงินยัดใส่กระเป๋า ถามว่าพวกกูเคยไปยุ่งไหม ไม่มี ไม่มีใครเขาไปพูดหรอก ดูไอ้เงิบสิ แต่ละตัวในฝั่งมึงอ่ะ เปิดรับบริจาคแม่งกันทุกคน ทุกตัว แต่เวลาชัยพลทำบุญทำทานมั่งเอาแล้ว กระแสะกระแนะกระแหน่เขา พวกสารเลว มึงอ่ะ อีดากดำ อีเลว ได้ยินไหม หื เห็นลุงเขาเรียกหมาเขาว่าเออลุงมีหมาชื่อลาเต้ด้วย อุ้ยหมาตัวนี้ดีนะหมาเขาน่ารักนะบังเอิญน่ะหมาตัวนั้นน่ะหมาชื่อลาเต้มันเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาลุงก็เลยโมโมลาเต้โมโมหมาลาเต้เอามีจริงๆนะชื่อหมานะคะไม่ใช่ชื่ออีดากดำนะคะหมายังชื่อลาเต้เลยอะค่ะ เอฟ ซี ขาเห็นไหมคะไปกันแน่กันแหน่เขา มาสิมาทำบุญกับลุงนี่แต่ได้ข่าวว่าไอ้คนไม่มีขนนะ จะพากันมาทำบุญที่จำปาดงไม่ใช่หรอก็มาสิเอาพักพวกมาเยอะๆนะ เอาพักพวกมาเยอะๆนะจะบอกให้ลุงเขาไม่ได้กลัวอะไรเขาจะต้อนรับแบบดีเลยอะมาสิจ๊ะนะไอ้เงิบเก่งจริงๆพวกมึงเนี่ยนะอีดากดำอย่างเงี้ยไอ้เงิบสักอย่างเงี้ยกูเห็นนะพวกหมาอย่างพวกมึงนะเปิดรับบริจาคกันทุกตัวแต่เวลาชัยพลเนี่ยแค่วางหมายเลขบัญชีวัดอย่างเงี้ยเออเพื่อเลื่อมร่วมทำบุญทำทานในทางวัดเนี่ยโอ้โหดิ้นกันแบบโอ้โห เอ้ยทำบุญทุน เอฟ ซี ไปแดกไปว่าแดกลุงนะคะ เอฟ ซี นี่แหละลุงเขาถึงได้ นะลุงเขาเลยนึกถึงมึงไงอีลาตายอีดากดำ นะเขาเลยนึกถึงมึงไงบอกว่าดากดำมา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 ทำบุญร่วมกันมาชาติหน้าจะได้ไม่ต้องพบได้เจอกันอีกนะต่างคนก็ต่างไปไงโอ้โห อายอะนะมึงยังมีหน้ามาบอกว่าคิดถึงฉันหรอคิดถึงฉันหรอมึงไปฟังคลิปให้จบๆนะอีดากดำนะอย่าหลงตัวเองนะชัยพลเขาไม่ได้คิดถึงมึงหรอกแต่เขาก็อยากจะทำบุญคู่กับมึงไงเพราะว่าเขาไม่อยากให้มึงเนี่ยไปเกาะเขาอีกแล้วไงเพราะว่าพวกมึงอ่ะเป็นเสนียดจังไรแล้วก็ไอ้พวกเห็บนะไอ้พวกเห็บหมาทั้งหลายอ่ะที่เกาะกับลุงพลน่ะเขาก็อยากจะทำบุญพอทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ล้างซวยไปพร้อมๆกันเลยไงนะเพราะว่ามึงมาเกาะลุงพลมากบังเอิญซวยอะ เอฟ ซี ซวยค่ะนะอีดากดำอีราตายนะคะอีราตายอ่ะโอ้โหแบบว่าเอ้ยชัยพลคิดถึงฉันเหรอโถเอ้ยเขาไม่ได้คิดถึงมึงหรอกแต่เขาอยากให้มึงมาทำบุญด้วยไงนะเขาอยากให้มึงมาทำบุญจริงๆนะเออมาล้างซวยยังไงเออเพราะว่าลุงพลเนี่ยนะเวลามึงพูดถึงเขาลุงพลมักจะซวยพอมึงไปพูดถึงลุงพลพอลุงพลเขานึกถึงมึงปุ๊บลุงพลจะซวยทุกทีเลยเพราะว่ามีหมาอย่างพวกมึงเนี่ยมาเกาะนะลาตาย ราตรายได้ยินไหมแหมสั่นนาฬิกลีเลยโอ้โหเห็นลุงพลพูดหาหน่อยโอ้ยตั้งคลิปเลยนะโอ้โหมอนิเตอร์เลยพวกมึงนี่แหมเก่งจริงๆเจ๋งจริงๆเลยนะอีลาตายอีดากดำฮะไม่มีที่จะเกาะแดกกันแล้วโอ้โห ราตายนะมึงหมดทางทำมาหาแดกแล้วมึงก็เลยต้องมาเกาะชัยพลกูก็เห็นคนดูมึงไม่กี่ร้อยเองสี่ห้าร้อยสี่ร้อยสามร้อยเออ นั่นแหละก็มีแค่นั้นแหละคนอย่างมึงอ่ะเพราะว่าแสงไม่มีแล้วล่ะนะเที่ยวมานั่งด่าเขาทีตัวเองไปนั่งเลี่ยอะไรเขานะโอ้โหโกงเขาสารพัดสารเพเสือกมานั่งว่ามานั่งกระแทกแดกดันลุงพลเขาเปิดรับบริจาคไม่ได้เข้ากระเป๋าเขาเลยนะเขาโอนบัญชีเข้าทางวัดเลยไม่ว่าเขาจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นวัดธาตุพนมเอ่ยวัดอะไรก็แล้วแต่ที่ลุงทำบุญด้วยเนี่ยเขาโอนเข้าวัดหมดเลยแต่เวลาเขาทำปุ๊บเนี่ยหมาอย่างพวกมึงไม่ว่าจะเป็นไอ้เงิบศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นมึงไอ้อีดอกนะ อีดากดำลาตายนะกูเห็นมึงออกมาดิ้นกันจังเลยนะลุงเนี่ยเขาไม่ได้ว่าคิดถึงมึงจริงๆหรอกเขาแค่ประชดมึงอะนะเขาแค่ว่าอยากจะให้มึงมาทำบุญกับเขาไหนๆก็ไหนๆแล้วอะก็มาทำบุญกับลุงเขานะอย่าลืมนะอีราตายดากดำจำเอาไว้ราตายนามสกุลดากดำนะคะ เอฟ ซี โอ้ my god นะทีคนอื่นทำทำไม่ได้ทีตัวเองนี่โหเรี่ยไรสารทิศแล้วเป็นไงละเงิบนะมึงเรี่ยไรได้เท่าไหร่อ่ะกูไม่เห็นมึงมาแจงเลยเหี้ยนะพวกมึงเงียบกันกิ๊บพอชัยพลทำปุ๊บ กัดมับนะพวกมึงมันตัวเหี้ยแบบนี้แหละ เอฟ ซี นะชอบมากระแนะกระแหนเขาพอเขาเปิดรับบริจาคเนี่ยเขาไม่ได้เข้ากระเป๋าตัวเองแต่พวกมึงเอาไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์กันอีพวกดอกทองทั้งหลายแล้วก็อีพวกที่คอมเมนต์อีพวกตอแหลทั้งหลายที่คอมเมนต์ใต้ล่างมึงนะอีพวกดอกทองอ่ะที่เวลาด่าลุงพลว่าไอ้ฆาตกรนู่นนี่นั่นน่ะระวังปากเอาไว้นะพวกมึงอ่ะนะระวังไว้ให้ดีนะอีดากดำอีลาตายนะไม่ต้องมาเกาะลุงพลหรอกแสงมึงมันหมดไรสัตว์จริงไหมอีสัตว์แสงมึงมันหมดแล้วอีดากดำ ได้ยินบ่หูอะนะมึงไปเกาะไอ้เงิบมึงนู่น ผัวมึงอะไปเกาะมันนู่นมันก็เปิดรับบริจาคอยู่เนี่ยกูเห็นจะทำนู่นทำนี่เนี่ยนะมึงไม่เห็นจะไปอะไรมันเลยพวกมึงอะมันอีสิบแปดมงกุฎ ของแท้ จริงไหมคะ เอฟ ซี แต่ลุงพลเขาทำด้วยใจ เขาเปิดบริจาคจริงแต่เขาเข้าวัดเลยไม่เหมือนพวกมึงหรอกเปิดบริษัทบอกเปิดบริจาคเสร็จเข้าบัญชีตัวเองทุยอีพวกเลว